สัปดาห์ละครั้งนะครับสัปดาห์ละครั้งเลยนะเช็คตามข้อเลย
อ่ะฮะ 1 สัปดาห์ทำ1ครั้ง
ครับ
ที่ทำทุกวันคือเปลี่ยนน้ำถาดแปรงน้ำถาดแปรงอยู่ตรงไหน
ตรงไหนครับ
ตรงนี้ ยกขึ้นมานิดนึง
อ๋อมีน้ำด้วย
มีน้ำเพราะว่าน้ำหล่อเลี้ยงคือตัวเนี้ย
อืม
มันจะมีแปรงสำหรับปัดห
ปลาดัวั
วให้มันชื้นตลอดเพราะว่ามันจะได้ป้องกันไม่ให้แข็ง
อืมอืมอืม
ผมไม่ได้ซีเรียสบอกว่าคุณต้องเปลี่ยนทุกวัน
อืม
ขอให้มันมีน้ำอยู่นะครับให้มันมีน้ำอยู่ก็ถือว่าโอเคนะครับ
ให้มีน้ำ
ส่วนอีกอันนึงไล่ต่อมาคือทำความสะอาด แปรง
แปลงตัวนี้
ทำความสะอาดเนี้ย คือตัวนี้คือเวลาสมมติว่า1สัปดาห์น้ำมันแห้งจริงเราก็ยกไป
ครับ
แล้วก็ล้างหัวตรงแปรงด้วยให้มันจะได้สะอาดเพราะว่า
อ่า ให้เอาให้หัวแปรงสะอาดด้วย
ใช่อ่ะฮะแต่ว่าถ้ามีน้ำอยู่แล้วมันไม่ได้ผสมก็ไม่ได้ซีเรียสเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องเขียนมานะว่าทำหรือไม่ทำหรือว่าก็ต้องเขียนให้ผมนะครับ
ครับ อืมอืมอืม ครับ
หัวข้อต่อมา ตรวจปริมาณแม่สีของจริงให้ตรงกับโปรแกรมอันนี้ต้องเข้ามาตรงนี้
ของจริงให้ตรงกับโปรแกรม
ใช่
มันมีด้วยว่าของจริงมีอยู่10 มิลลิลิตรแล้วก็
เข้ามาที่บำรุงรักษา
เออ อ่า
อันนี้เคยเติมแม่สีป่ะ
เคยเติมทีหนึ่ง
อ่ะ เวลาจะเติมแม่สีเราคลิกมาบำรุงรักษาเข้ามาหน้านี้สมมติเราจะเติม TP05 นะครับ
อ่า
ก็คลิกเข้ามา เครื่องจะหมุนมาอยู่ด้านซ้ายมือ นี่มันจะนับตำแหน่งตั้งแต่1ตรงกลางเนี่ยนับมา 3ตำแหน่ง
ครับ อืม
อันนี้คือ
อืม
05เรามาดู อย่างที่บอกว่า มันก็มีกระบอกเดี่ยวกระบอกคู่ทีเนี้ย
คู่ อืม
ผมไม่ได้บอกว่าเอ้ยมันจะต้องตรงไปนะ ไอ้พวกเนี้ยมันคือกราฟที่ประมาณค่าประมาณการว่าปริมาณแม่สีที่อยู่ในเนี้ยของจริงที่อยู่ในกระบอก
อืม
มันอยู่ที่เท่าไหร่ สมมุติตอนเนี้ยกระบอกคู่เนี่ย มันอยู่ที่ใบพัดตัวนี้เลย
อ่า
มันอยู่ประมาณ1ลิตร
ประมาณลิตรหนึ่ง
เนี่ย
ประมาณนะประมาณ
1ลิตรเราก็มาดูตรงนี้
อ่า ดูข้างในคอม
มันอยู่1 ลิตรป่ะ
ลิตรหนึ่ง 1.1
นี่มัน 1.1.8 1.1
เอาเข้าโอ้ยแม่นแม่นแม่น
อ่ะฮะ
น้องก็ถามว่ามีแฟนยัง <laughs> นี่เบอร์พี่เอกอยู่นี่โอ้ไม่ใช่
พอเสร็จปุ๊บเรามาดูถ้าเกิดมันอยู่เป็น1จริงๆ
ครับ
หรือว่า 1.8 อันนี้ยังอยู่ค่าใกล้เคียง
อืม
แต่ถ้าเกิดมันดิฟสมมุติมันเป็น1อาจจะเป็น2เงี้ย
เกินไปแล้ว
เราเกินไปแล้วเราก็ต้องมาปรับแล้วอันนี้เป็นถ้าเป็น2อันนี้ถ้าปรับเป็น1ใช่ไหมเราก็มาเคลียร์เรามันจะมีตัวเลขไฮไลท์อย่างเงี้ยเราก็มาแก้ตรงนี้
อ่า อ่า อ๋อ
กด backslash นะครับแล้วก็กดสมมติเป็น1ใช่ไหม
ครับ ครับ
เราก็กด 0.18 นะครับ
อืม
เราต้องการลบใช่ไหมใส่ตัวเลขก่อนแล้วก็ใส่เครื่องหมายลบ เราก็กดเพิ่ม
อ
พอกดเพิ่มปืริมาณมันจะลดลง
ม
แล้วก็มากดบันทึก มันจะได้ค่าที่เป็น real เขาเรียกเป็นค่าที่
อ๋อ
real time ทุกสัปดาห์
โอเคแสดงว่าเครื่องโน้นวันนั้นน้องก็ทำกันผิดอย่างนั้น
อ่ะฮะ ใช่เหมือนกันคล้ายกันเลยคล้ายลักษณะเหมือนกันเลย
ผิดชัวร์ อันผิดนะเพราะเขาเติมกันเฉย
คือบางทีบอกว่าบางทีเติมไปแล้ว
ๆค่าจะไม่ตรง
ไม่ได้ไปเพิ่มในโปรแกรมหรือว่า
อ่า
ไปเพิ่มในโปรแกรมบางทีไม่ได้เติม
อืม
ในโปรแกรมบอกว่ามีทีนี้ผสมปุ๊บ
เฮ้ยมันหมดวะ
ผสมไป มันหมดแล้วนั่นสี
เนี่ยเจอมาแล้ว
เพราะว่ามันจะทำให้สีมันเพี้ยนมันเป็นอย่างนี้
เพี้ยนเพี้ยนครับเพี้ยน
บางทีผมบอกว่าถึงตดออกมานั่นแหละก็คือ
เหมือนตอนพูดพูดพูดมาเอ้าแล้วมันหมดแล้วท่านนี้เห็นมีอยู่อ่ะ
เพราะว่า ใช่ใช่นั่นแหละถึงได้บอก
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แต่ว่าถ้าเรายังถ้าค่ามันคงเดิมเราไม่ต้องบันทึกเราก็กดยกเลิก
อืม
ค่ามันก็จะเป็นเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อ่ะฮะวิธีการคือเติม
คล้ายๆกับมาคาราดิเบตมันใหม่มันตรงกันนะ
ใช่ถูกต้อง มาปรับค่าให้มันเที่ยงขึ้นนะ
อืมอืม ครับ
อันนี้ทำละสัปดาห์ละ1 ครั้งแต่ถ้าไม่มีการขายก็ไม่เป็นไร
อ๋อเหรอ อืม ผมว่าไงที่สีมันเพี้ยนเป็นเพราะงี้นี่เอง
ใช่
ลูกค้าบ่นบางครั้งเอ้าทำไมมันไม่เหมือนเดิม
ใช่นี่แหละ
อ๋อ
อันต่อมา
มัน
อันนี้ก็คือไล่ไปแต่ละตัวเลยนะถ้า P 0ถ้า
ครับ
P 14มันก็จะไล่
ครับ
วนไปเรื่อยๆนะครับ
โอเค
อันนี้เข้าใจเนาะ
สมมติอีกทีหนึ่งผมกด TP
เดี๋ยวแป๊บนึงปิดฝาก่อน
TP 12ที่มันจะหมดนะ
เอา
ปั๊บแล้วก็เติมแม่สี
ไม่ใช่โอเคได้ จะวิ่งมานี่
มันหมุนมาให้แล้ว มันบอกว่าจะหมดจริงไหม
มันต่ำเลยเนี่ยอยู่ประมาณ 0.5
โอ้
ใบสุดท้ายเลย
แม่นแม่นมันแม่น
ใช่
นี่มันบอกว่า
อันนี้
0.6อ๋อ เนี่ยค่าปัจจุบัน
มันจะมีบอกว่ามีค่าปัจจุบันอยู่เท่าไหร่ค่าสูงสุดอยู่เท่าไหร่
0.6 อ่า
ค่าต่ำสุดที่ไม่ฉีดคือค่าที่ไม่ฉีดคือ
อืม
0.5 0.5 ที่ก็คือมันจะไม่ฉีดเลยสมมุติว่าไปตรงเฉดกับเบอร์ไหนที่มันเป็นเนี้ย
อืมมันจะไม่ฉีดแล้ว
ต่ำกว่า 0.5 มันจะไม่ฉีดให้เลย
อืม
อันนี้คือค่าเตือน 0.7 พอ 0.7 ปุ๊บมันจะมีค่าเตือนเป็นเครื่องหมายตกใจขึ้นมาอย่างนี้เลย
อืม อืมครับ
อ่ะแต่ถ้ามีแม่สีมันก็มาเติมได้นะ
อืมอืม
ระหว่างนี้นะครับ
ได้
พอเติมเวลาวิธีไปเติม เขย่าเครื่องหรือเขย่ามือเข้าเครื่องปุ๊บพอนั้นแกะออกแกะฝาข้างบนก่อนแล้วเปิดฝาด้านล่าง
ต้องเขย่ากับกระป๋องเล็กนั่นด้วยเหรอ
นี่ไง
แม่สีอะ
ต้องเขย่าครับ
เขย่าเหมือนกัน
ใช่เพราะว่า
อ๋อแล้ว ตัวนั้นก็ไม่เขย่าเลย
เขย่าเลยเพราะว่า
เห็นเขาเติมมาเลย
บางตัวเนี่ยแม่สีมันหนักอยู่
เก็บไว้นาน
ใช่มันต้องเขย่าให้มันให้เนื้อแม่สีมันแตกตัว
มันก็ มันก็นอนท้องเหมือนกันนะ
ใช่ไม่งั้นมันจะลงไปไม่หมดนะครับ
อ๋อ
พอเขย่าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเติมเข้าไปปุ๊บสมมติเติมเข้าไป1 ลิตร
ครับ
1 ลิตรก็คือกดเพิ่มไป มันมีไฮไลท์นั่นอยู่แล้ว
เพิ่ม ครับ เพิ่มปั๊บขึ้นมาเลย
กดเพิ่มมันก็จะขึ้นมาทันที แล้วกดบันทึก
มันจะแต่นี่เรายังไม่ได้เติมยกเลิก
กดยกเลิกไป
เราตัวอย่าง
ค่ามันก็เหมือนเดิม
โอเค ส่วนแม่สีนี่ทางนี้ก็สั่งไปปกติหรือว่าไง
ต้องถามทางร้านว่าตอนนี้มีสต็อกแม่สีทั้งอะไรบ้าง
เดี๋ ยวพี่เช็คกับน้องเขาว่าตรงไหนขาดก็สั่งกันเลย
ใช่ ใช่ หัวข้อต่อมาทำความสะอาดหัวหยอดอันนี้
หัวหยอด
พี่ต้องดึงตรงนี้ออกมานิดนึง อันนี้ผมบอกเฉยๆแต่ว่าบางคนก็ทำบางคนไม่ทำนะ ปกติเนี่ยเวลาเนี่ยนะมันจะมีหัวหยอดคือตรงนี้ มันจะมีเขาเรียกว่าคราบสีนั่นอยู่
ครับ
บางทีถ้าเกิดมันสะสมไปเรื่อยๆมันจะย้อยลงมา
อืม
พอมันแห้งกลางเวลาวันดีคืนดีตอนระหว่างผสมสีเนี่ย มันหล่นไปตอน เราผสมสีโดยที่ไม่ได้เฉดที่นั่นน่ะมัน
อืมอืม โอ้ยุ่งเลย
ก็จะสีมันก็จะเพี้ยน
เพี้ยน
ทีนี้อ่ะเวลา เราจะเช็ดมันอ่ะก็เอาทิชชู่ เวลาเช็ดนะทิชชู่หรือผ้าชื้นๆน่ะ
อืม
มาปัดมันแกะมันออกเนี่ยพวกเนี้ย
อืม
อ่ะสัปดาห์ละครั้งหรือ2 อาทิตย์ครั้งก็ได้
อืม
ปัดออกพอหลังจากนั้นเอ๊ะ แล้วพี่จะเลื่อนไงก็คือเลื่อนก็คือเหมือนเราเติมแม่สีนั่นแหละ
อืม
สมมุติอันนี้ TP1
เลือกมันทีละเบอร์เลยนะ
เลื่อนไปทีละเบอร์ไล่ไปทีละเบอร์
เช็คกันเลย 16อันทั้งหมด
ใช่ที่บอกอันโอเคเข้าใจง่ายมาก หัวข้อสุดท้ายทำความสะอาด เครื่องผสมสีโดยรวม
อืม
ก็คือความสะอาดโดยทั่วไปนั่นแหละนะฮะ
ภายนอกภายนอก ข้อหน้าจะมีข้อนี้ไว้ด้วยนะ ข้อที่7นั่งชมความสำเร็จของตัวเอง
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเรียบร้อยแล้วเวลาช่างมา service ให้ก็ได้ยิ้มออกว่าเออเขาดูแลเครื่องหน่อยนะไม่จะทิ้งเป็นยากกับสไปเดอร์แมนกันอยู่ยายแมงมุมเต็มเลย <laughs>